สวัสดีค่ะ ญาญ่าการ์เด้น ตลาดต้นไม้สวนดัดเกวียนนครราชสีมาค่ะ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งโชคเก้าชั้น สีจี๊ดจี๊ดนะคะ ต้นนี้ น้องอยู่ในกระถาง สิบสอง นิ้วนะคะ อันนี้นุชยังไม่ได้เอาอ่าวัสดุกลบอีกนะคะ เพราะว่าเขาเขาเป็นไม้อ่าไม้ตอค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้หน่อที่อยู่ติดตอนะคะ ตอนนี้ก็จะมีหน่ออยู่ที่สองหน่อนะคะ มีหน่ออยู่ที่สองหน่อด้วยกัน สีชัดเจนมากนะคะ ลายดีอ่าเป็นเชื้อที่ผสมกับอ่าของทับทิมด้วยนะคะ ได้เชื้อของทับทิมด้วยนะคะ เจ้าสีรุ้งนะคะ เจ้าสีรุ้งอ่าต้นสีม่วงๆ ยิ่งถ้าได้ความเย็นนะคะอ่าเจอหน้าหนาว เจอสภาพอากาศที่เย็นๆนะคะ สีนะคะเขาจะจี๊ดมากๆค่ะ จี๊ดขึ้นกว่านี้อีก ใบเงานะคะ สวยมากเลย ใครอยากจะเอาไปชมก่อนนะคะ ใครอยากจะเอาไปชมก่อน อ่า อันนี้ใบนี้น้องจะมีตำหนินะคะ ใบนี้น้องจะมีตำหนิ ขอคนที่รับได้ค่ะ อ่า ที่เป็นคราบขาวอันนี้จะเป็นคราบน้ำนะคะ จะเป็นคราบน้ำ เดี๋ยวเขาจะหายเองนะคะ เดี๋ยวเขาจะหายเอง สีแบบนี้เลย อ่า อันนี้ก็กลางแจ้งนะคะ สีก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ตัวนี้หน่อที่หนึ่งนะคะ หน่อที่หนึ่งพร้อมกับยอดใหม่นะคะ กำลังมา ส่วนอันนี้ อันนี้จะเป็นหน่อที่สองนะคะ มีรากอยู่ อ่า จริงๆถ้าไซส์นี้ก็ อ่า ลูกค้าก็สามารถแยกได้เลยค่ะ ข้อดีของไม้หน่อติดตอนะคะ ก็คือเขาจะมีตาหน่ออยู่อีกในตอนะคะ ลูกค้าไปทำการ อ่า เปิดตาหน่อให้เขานะคะ ก็คือไปแกะเอารากออกนะคะ แต่ว่าให้มีรากเหลือไว้ด้วยนะคะ อย่าแกะออกหมดนะคะ ให้มีรากเหลือไว้ด้วย อ่า แล้วเดี๋ยว แล้วก็ อ่า ใช้มะพร้าวสับกลบไว้ค่ะ ปกปิดไว้แล้วก็รดน้ำปกตินะคะ ก็เดี๋ยวเขาก็จะแทงหน่อมาให้เยอะกว่าเดิมนะคะ ข้อดี อ่า ของไม้ตอนะคะ ก็คือจะมีจำนวนหน่อเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีอยู่ที่สองต้นด้วยกัน มีอยู่ที่สองต้นด้วยกัน ลูกสีสวยมาก ตัวนี้ให้ที่ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ส่งฟรีนะคะ ใครสนใจนะคะ ใครสนใจโทรหานุชได้ ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า ค่ะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วค่ะ อ่ะ แล้วก็จะมีตัวที่ให้พิเศษนะคะ ตัวที่ให้พิเศษก็จะเป็นตัวนี้เลย อ่า เชื้อสายเดียวกันนะคะ ตัวนี้ให้ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ก็เป็นไม้หน่อติดตอเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มีสองหน่อเหมือนกัน หนึ่งหน่อเล็กนะคะ แล้วก็สองหน่อที่ใหญ่ สีก็แบบนี้เลยนะคะ สีของกระดูกใบนะคะ มาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นใบเดิมนะคะ ที่อยู่ติดกับตอนะคะ ใครสนใจต้นนี้ก็แคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยค่ะ อ่ะ และต้นนี้ก็ยังคงให้พิเศษเหมือนเดิมนะคะ แปดนิ้วใหญ่ๆเลย อันนี้ก็อ่าเดี๋ยวรอหน้าหนาวค่ะใบจะเงาขึ้นค่ะ ใบจะเงาขึ้นด่างสีมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ สีมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นใบใหม่ค่ะอันนี้อ่าตัวนี้ให้ที่หกร้อยเก้าสิบนะคะหกร้อยเก้าสิบบาท สวยมาก อ่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ฝักนะคะก็จะมีในส่วนของฝัก อ่าอันนี้ก็ อ่าทั้งบีบออกทั้งทั้งเก็บเมล็ดที่เด้งออกมาแล้วนะคะแล้วก็ อ่า มีในบางส่วนที่ถูก อ่า สัตว์กลางคืนนะคะเขาจะมาแทะกินนะคะนุชไม่แน่ใจว่าเป็นหนูหรืออะไรนะคะตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ อ่าตามนี้เลยอ่ะอันนี้ให้ที่ให้ที่สี่ร้อยส่งฟรีนะคะตอนแรกนุชให้สี่ร้อยห้าสิบ อ่ะให้ที่สี่ร้อยส่งฟรีค่ะ สี่ร้อยส่งฟรีเลยฝักใหญ่ค่ะ เขาก็จะมี อ่าเมล็ดขาวอยู่ด้านในนะคะใช้เมล็ดขาวที่อยู่ด้านในนะคะทำการเพาะได้เลยนะคะหรือลูกค้าจะวาง อ่าทั้งมันเบอรี่ก็ได้แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะเขาจะ งอกใบนะคะใครสนใจแบบไหนนะคะสามารถแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสวัสดีค่ะ